ของยายตั้งแต่นี่ไป
ตอนนี้ รถเกี่ยวข้าวก็พร้อมแล้วนะครับก็ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เดินทางมาจาก
ก็วานโตเลย
ศูนย์เกษตรพัฒนาสาขาสุรินทร์นะครับ ก็จะได้ทำการทดสอบพี่พร้อมยัง
นาที
พร้อมแล้วภูมิ
ลงมา
ถือกล้องดิ
ภูมิลงมา
ท่านจะไปขับ
ในคนจะขับครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวให้พี่ขับก่อนผมถ่ายคลิปก่อน
เดี๋ยวให้สวยๆ
เดี๋ยวพี่ถือนี่ก่อน
วันนี้มาลองสีได้
ผมบ่มืออาชีพมันไดดอกแต่กระซ่าเนี่ยแต่ก็ค่อยไป
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมขึ้นเครื่องบินก่อนเดี๋ยวเพิ่งสตาร์ทแป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่สาวคนพูดใช่
อ๋อสาวติดงาน
เดี๋ยวครับ
พี่ครับถนัดขวาซ้ายเลย
ถนัดฝั่งนี้
อ๋อขวา
เอาเดินชนนี่ไหม เอาเดินชน ใหญ่
เปลี่ยนซ้าย
เนาะเราไปเหยียบทูบเลยลูกไม่หนานะ
เปลี่ยนก่อนก็ได้ของพี่
ครับครับ คนถนัดซ้ายครับถนัดขวาย่ำนั้นเขาเปลี่ยนเอานะ
เปลี่ยนเอา
พี่ดังทนขวาใช่ไหม
ซ้าย
พี่ต้องย้ายไปฝั่งซ้ายหมด
เพราะว่าตัวนี้ต้องอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ
แล้ว control ฝั่งนี้ไม่ได้เหรอ
มัน เป็น control ฝั่งซ้ายนี่สำหรับคนถนัดซ้ายครับเพราะว่ามือเวลาเขาขับเขาต่อมือขวาถนัดครับ
มือซ้ายดังโทน มือขวาจะได้ พอ
ผมดูมือรถไถ ไม่ได้ใช้ฝั่งนี้
ครับ จะใช้ฝั่งขวาอยู่ครับ
ได้ไหม
ได้เหมือนกันครับ
ใหญ่มาก
ท่านผู้ชม
ตัวไหนเวลาขับก็ต้องไฟเนาะ
รอไปหมด
พริกนี่กับพริกนั่นนั้นเดียวกันบ่ครับ
ครับทั้งหมดนี่แหละครับตรงนี้ละแวกนี้แหละครับตัวถึงต้นยูคานะต้นตาลนั่น
ไม่มีโหลมเนาะ
ไม่มีครับ
ตอก็ไม่มี
เสร็จนี้ก็ยังหยุดก่อนยังไม่มีต่อก็ต่อวันหลัง หมูขาวทุกปีนั่นแหละ
ออกไม้เลยบ่เนี่ย
ย้ายตรงนี้มีต่อไหมไม่มีต้นโครมอ้าวนะว่าไม่มีต่อเขาบอกไม่มี
2,800,000ครับ2,900,000
คนละเรื่องเดียวกันครับผม
อันนี้ นับรางได้เท่าไหร่นี่
ไม่รู้ครับ ปักเลยไหม
แรด้วย ไปเลยพุ่งเลย
ปล่อยธนาคาร
ไหนรถยาวเห็นมี
เอาเบอร์13 13เลยพี่
เป็นไรพี่
เข้าโลก
อ๋อ
เป็นไง
ต่อแบบ เบอร์13
นะครับก็
เดี๋ยวเอาเบอร์13ให้นะ
ปรับแต่งเล็กน้อย
อยู่ได้ละอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหน
อยู่ไหนตั้ม
อยู่ในรังคือมือลูกค้าไหม
แล้วมือเราไปอยู่นี้
รังมือสีแดงไหมเห็นบ่เขาก็เห็นอยู่
ไม่เห็นเลยละจาน
พี่มารังมือมาบ่ครับ
เดี๋ยวเบอร์19มานำก็เดี๋ยว
เอาอันนี้ขึ้นไปนี่นะ สีเขียว โฆษณานี่สีบ้าง
ใจเย็นนะครับ กันแท้สูงอยู่นี่โอ้ กันแท้บางอย่างสูงเลย
ปกติเข้ารถไถดังหน่อย
เออครับขึ้นสูงโอ้ทีมโตมาง่ายว่าได้เราปากพังเลยล่ะ
ก็ ที่ว่าแต่นั่นก็เอารถไถมา รถไถมาก็ลงไม่ได้เพราะว่าข้าวยัง
รถมันใหม่อยู่ครับมันยังต้องปรับแต่งปรับอะไรเยอะอยู่ครับต้องปรับแต่งให้มันได้
นี่ขนาด
เสี่ยงกลางเลยนะเสี่ยงคอ
เฮ้ย เจ้าว่าซื้อถูกอ่ะ
ไม่
นี่
คือโป้
เดี๋ยวว่าชิโร่ เดี๋ยวว่าชิโร่
ถ้ากีโมยูโรชิโร่ คือลายจุดโชว์ยิ่งเธออยู่ทำไมไม่ได้
เรียน
เสียงก็ได้ยินเสียงนะครับ เสียงเครื่องบิน
เสียงเครื่องบินว่าได้ยัง
ไม่แตะจอนะมันมืดเลยส่องไม่ได้เออเอา มุมกว้างยกขึ้นหน่อยค่อยถอยหลัง ผมยืนฝั่งนู้น
มหานะคือก็ใจ
มานาน
นะก็กำลังกระปุก
แต่ไป
ก็ เกือบแต่โมลองเขาคืออย่างนาก็ต้องเมียนแจ้งเมียนโอ้ยโมน็อตอย่างมันบ้านแน่น
ไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้เกิดว่า
ยังมีตัวเดียวเหรอ
กุญแจอยู่ในกล่องเครื่องมือชุดกุญแจที่ก็แถมมาอยู่
มันลังใหญ่ผมยกมาไม่ไหวมี
ขอมา
ธรรมดาธรรมดาสูงเป็นสูงเรื่องปกติ เราจะทำการ เกี่ยว ตอนนี้เช็คหน่อยนะครับ เข้าออกตูด มือเมา
บัตรขายไหมพี่
โอ้คงต้องลงก่อนมั้งเด็ก
มันไม่ลงไม่พ้น
เออ เดี๋ยวข้าวอ่ะเราเนาะ
ได้ไหม
จับได้ไหม
ครับตอนนี้ จะให้ดู
เมื่อย ถือแต่ในเมื่อยเนี่ย
เอาไม่ได้เว้ยตัวใหญ่เกิน
นอนเลยนอนเลย
เช็คดูว่าเกิดจาก ส่วนไหน ของ ตัวเกี่ยวนะครับ
ปกติเขาได้ด้วยวะ
เดี๋ยว นี่ยืมเบอร์19ปากซ้ายนะครับ
เดี๋ยวแหวน ได้ไหม
เดี๋ยวผมไปเอาของผมไปเลยครับ
ไม่หลังไว้เนี่ย
ซ้าย
ไม่มี นี่
เขาไม่ได้วะ ไอตัวใหญ่เกินเลย
ฉันนี่เขา
แล้วเสียเนื้อจะเข้าได้มั้ย
ไม่ได้เลย นะครับก็มา ดูชมกันนะครับ